สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ กลับมาอีกแล้วสำหรับคลิปนี้คิดถึง mood ของการแต่งหน้าไปคุยไปกับทุกคนนั่นเองนะคะเมย์เลยอยากจะเอา routine ที่เมย์ใช้ที่เมย์แต่งทุกๆวันนะคะ บวกกับ item ใหม่ๆที่ช่วงนี้เมย์ได้ลอง จริงๆ บางตัวอาจจะไม่ได้ใหม่จ๋ามากๆ แต่มันคือสิ่งใหม่สำหรับเมย์นะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ช้อปปิ้งหนักๆมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะถึงตอนนี้จะเป็นช่วงโควิดนะที่จริงๆเมย์ก็ stay home นะคะ work from home อยู่บ้านนะแต่ว่ามีเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันก็ happy แล้วก็คิดถึง moment นี้มากๆเลย เดี๋ยวขอเก็บผมก่อนนะทุกคน step อะมันน้อยลงเยอะมากๆ ไม่ได้มีความพิถีพิถันอะไรในการแต่งมากเท่าแต่ก่อน ยุคนี้มันใส่หน้ากากแทบจะตลอดเวลางานผิวอะไรเมย์ก็ไม่ได้เน้นมากเอาพอแค่แบบเนียนๆนวลๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกจากบ้าน แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิดถึง moment แบบละเลียดแต่งเหมือนกันเนาะเริ่มด้วยตัวแรกนะคะ อันนี้ได้มาสักพักนึงแล้วเราใช้แล้วก็ feeling happy มากนะคะ เป็น line skin care ของ MAC นะคะเริ่มด้วย MAC Life Full C ตัวนี้เป็น Softening Lotion นั่นเอง ใช้แบบง่ายมากเลย ลงไปทั่วๆหน้าแบบนี้ เรียกผิวให้ตื่น สิวไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็จะมีรอยจากหน้ากากจากแบบเป็น PMS อะไรอย่างเงี้ยสำหรับ Light Full C เนี่ยเขาจะเป็นลายที่เน้นเรื่องของความ bright ความกระจ่างใสของผิวมีวิตซีเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้การบำรุง Moisturizer นะคะ ตัวนี้คือแบบชอบมากๆ ใช้แล้วใช้ติดเลยนะคะ เป็น Moisturizer ของ MAC เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Prep and Prime นะคะ Moisture Infusion นั่นเอง ตัวนี้เป็นเซรั่มนะ เนื้อเขาคล้ายๆเจลอ่ะ ไม่ได้หนักมากนะคะ แล้วก็เติมผิวให้ผิวฟูได้ทันที คือเป็น feeling ที่ happy มาก ใช้ทุกเช้า จริงๆเมย์เชื่อว่ามันสามารถใช้ก่อนนอนได้นะทุกคน แต่ว่า เขาทำมาเป็น Prep and Prime อะเนาะ เราก็ เก็บเนื้อนี้นะคะ ที่มันเข้ากับผิวง่ายๆ เอาไว้ลงแต่ก่อนแต่งหน้าสำหรับกันแดดเนี่ยใช้ตัวนี้ต่อเนื่องคือกลิ่นติดมากนะคะ ก็คือของ Bobbi Brown นั่นเอง Primer Plus Protection นะ ตัวนี้ใช้มานานแล้วใกล้จะหมดแล้วนะคะ กลิ่นตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมแบบสปาอ่อนๆอ่ะ มันก็ soothing ดีนะคะ ให้ความรู้สึกชื่นใจดี เน้นๆเยอะๆไปเลยสำหรับกันแดดนะ ตัวนี้เนื้อมันจะเป็นเนื้อที่เติมผิวด้วยทำให้ผิวมันรู้สึกเรียบลื่นแล้วก็เต็มขึ้นได้ดีมาก ปิดท้ายด้วยอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้เป็น Enrich Face Base เฉพาะบริเวณหน้าแก้ม บริเวณไหนที่รู้สึกอยากแบบให้เรียบๆเต็มๆ Contact Lens อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนถามถึงนะคะ หลังจากที่เมย์เคยเลสิกไปน่าจะประมาณเกือบ 3 ปีแล้วแหละ มีหลายคนยังคง inbox มาถามอยู่ว่าตาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ happy มากๆนะคะ Contact Lens แทบไม่ได้ใส่ ถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ แต่ว่าส่วนตัวเมย์อะสบายตากว่าถ้าไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าแน่นอนอะคือตาเปล่าๆกับตาที่มีคอนแทคเลนส์อะเราชินกับตาปกติไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ แต่ว่า คลิปนี้อยากใส่เนื่องจากว่า complete look บอกแล้วอยากละเลียดนิดนึง เอาตัวคอนแทคเลนส์ที่ซื้อเก็บไว้เป็นแบบค่าสายตาศูนย์มาลองใส่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ อย่างวันนี้เราใส่ตัวนี้เลย Idol นะคะ ซื้อตั้งแต่ตอนไปเกาหลีทุกคนดีที่ยังไม่หมดอายุหมดอายุปี 24 รองพื้นที่ใช้ติดมือมากที่สุดนะคะ แบบใช้อยู่ตลับเดียวมาหลายเดือนเกือบปีปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็คือจงแซมุนตัวนี้เป็นตัว Master Class Radiant Cushion นะคะเมย์ใช้ Y4 ใช้ทุกวันจริงๆทุกคนใช้แบบทุกวันมากเป็นงานผิวที่เข้ามือดีมากนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะอยากลองของใหม่เพิ่งมีของใหม่มาลองพอดีนะคะ ก็คือ Laneige นั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนแบบรีวิวกันไว้เยอะเราอะยังไม่เคยเปิดดูรีวิวที่ไหนเลยนะเมย์เห็นแต่หน้าตารู้สึกหน้าตาดีจังเลยนะคะ Neo Cushion Matte SPF 42 PA บวกบวกนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของ Laneige เลยอะที่เมย์เห็น packaging ที่เขาเปลี่ยนไปจากที่เป็นกลมๆนะเมย์ไม่ได้ใช้ cushion Laneige มาสักพักหนึ่งแล้วอะน้องกลมๆมนๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะ ตลับตรงนี้แต่ก่อนเราต้องดันตูดใช่ปะเนี่ยเราแค่หมุนตรงนี้นะปุ๊บนะคะ เราก็สามารถเอาเจ้าตัว refill ออกมาได้เลย ตัวหูเป็นซิลิโคนยืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวพัฟมันเป็นแบบมีการฉลุเป็นแบบตารางเป็นรูๆข้างในแบบนี้นะคะ สีที่เมย์เลือกมาคือ 25N นะทุกคนก็เลือกตามความเคยชิน 23 น่าจะสว่างไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เมย์จะเน้นบริเวณช่วงกลางหน้านิดนึงนะ เพราะว่า กรอบหน้าเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานอะไรมากอยู่แล้วนะคะ เราเน้นการปกปิด ส่วนตัวนะเมย์รู้สึกว่าเนื้อพัฟเขาเหมือนจะแน่นขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาทำไอตัวฉลุฉลุขึ้นมาให้การลงมันไม่กินเนื้อรองพื้นมากเท่าไหร่ การปกปิดเนี่ยลงครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้ตึบมากนะทุกคนไม่ได้หนักเกินไปนะคะ ครั้งที่3เนี่ยได้การปกปิดที่แน่นปักมากขึ้น ครั้งแรกครั้งที่2ก็จะมีเป็น medium coverage ปกปิดกลางๆนะรอยแดงที่มันเกิดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็คงยังทะลุเห็นออกมาบ้างอันนี้เดี๋ยวจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วย ลงสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนะเมย์ happy กับเฉดสีมาก เนื่องจากว่ามันไม่ได้วอกแล้วก็ไม่ได้ลอยมากจนเกินไปนะคะ เบอร์ 25 เป็นเบอร์ที่ใกล้เคียงกับผิวเมย์แต่ก็ยังให้ลุคที่ดู bright ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เผื่อในการ contour หรืออะไรต่างๆ finish ที่ได้เนี่ยมันก็แทบจะ matte อะมีความ dewy glowy ของความเป็นรองพื้นแบบเหลวๆอยู่นะคะ แต่ว่าเนื้อมันไม่ได้ ฉ่ำไม่ได้เหนียวหน้ามาก คือถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆ อาจจะไม่ต้องลงแป้งตาม แต่ว่าส่วนตัวเมย์เมย์จะชอบลงแป้งตามนิดนึงนะ ก็คือทำได้ดีเลย เราจะมาเตรียมปากก่อนนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทาลิปกัน เบียนะคะ BBIA ตัวนี้เป็น lip oil balm นะคะ lip balm ที่เป็นเนื้อแน่นๆนะเมย์ชอบใช้อยู่แล้วหลักๆก็จะมีของ Laneige ที่ใช้ประจำแต่ว่าตัวนี้เขาออกมาเป็นเนื้อที่แน่นกว่านะคะเดี๋ยวจะลองทาให้ทุกคนได้ดูถ้าใช้นิ้วในการลงไปวนเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะแต่ถ้าใช้พายที่เป็นตัวของเขาเนี่ย จะช่วยทำให้เนื้อออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะความแห้งของลิปวันนี้ก็คือ challenge lip balm มากนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีละกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อมานะคะเราจะเก็บรายละเอียดนิดนึงเมย์ใช้คอนซีลเลอร์นะคะบริเวณใต้ตากับตรงบริเวณสิวที่เมย์มีนิดนึงนะคะโดยที่ใต้ตาเมย์จะใช้เป็น Bobbi Brown สิวเนี่ยเมย์จะใช้เป็น NARS Soft Matte นะคะใช้มาหลายปีแล้วนะยังหาใครแทนไม่ได้นะคะเซตแป้งกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแป้งที่เมย์จะใช้นะคะก็คือเป็นตัวประจำของเมย์เหมือนกันก็คือจองแซมุนตัวนี้ Pro Lasting Finish Powder แป้งฝุ่นที่เนื้อลื่นมากคือพอเวลาซับแล้วเนี่ยจะช่วยดูดซับความมันแล้วก็ทำให้พื้นผิวมันลื่นขึ้นไม่ติดหน้ากากเป็นแป้งที่เหมาะกับช่วงนี้มากๆนะคะเมย์ก็เลยใช้ประจำไม่ต้องใช้เยอะทุกคนมันเซ็ตทุกอย่างได้แบบ ทั่วถึงมากนะในส่วนของคิ้วเจ้าประจำนะคะ Brow It นะคะตัวนี้คู่กับแปรงหัวตัดนะคะ Picasso นะคะตัวนี้622ตอนนี้เมย์ไม่ค่อยได้ทำสีผมแบบฉูดฉาดแล้วอะทุกคนก็เลยจะเป็นผมสีน้ำตาลเข้มหรือบางทีก็อาจจะมีน้ำตาลอมเทามั่งนะคะก็ ที่เขียนคิ้วก็จะเป็นโทนประมาณนี้แต่ก่อนบางทีก็คือคิ้วอ่อนมากเลยนะแต่ตอนนี้คือ basic สุดๆขนคิ้วนะคะเราจะเซตด้วยมาสคาร่าที่เราจะใช้เนี่ยแหละนะคะก็เป็นของ Heroine Make ตัวนี้นะคะสีน้ำตาลถ้าปัดคิ้วนะทุกคนแอบซับออกนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ามันเยอะไปมันก็จะทำให้ขนคิ้วเป็นก้อนนะในส่วนของเปลือกตานะด้วยความที่ช่วงนี้เราดู IG Bobbi Brown แล้วเรารู้สึกว่า Eyeshadow Stick ของเขามันถูกกลับมา re-promote อีกครั้งนะคะแล้วเนื้อมันสวยมากคือเมย์มีอยู่นานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะก็เลยจะหยิบออกมาใช้สีวานิลานะคะก็จะเป็นแบบเนื้อ matte basic ของเขาบริเวณเปลือกตานิดนึงเนื่องจากช้ำๆเป็นเหมือน base รองพื้นเปลือกตาถ้าใครตาช้ำนะคะใช้รองพื้นแทนก็ได้ไงหรือว่าจะใช้เป็น cream shadow แบบนี้นะคะเนื้อ cream shadow เขาดีมากนะแล้วก็ทนมากนะคะจุดเด่นของเราวันนี้ที่เราอยากจะมาเล่นเพราะว่ามันมี item ใหม่นะคะก็คือการ contour แล้วก็ brush การสร้างมิติบนใบหน้านั่นเองนะคะโดยวันนี้นะคะเมย์ก็จะใช้เป็นของ DDC นะคะจริงๆเขาออกมาก่อนหน้านี้เป็น brush on เป็น palette สีสีนะคะส่วนวันนี้เขาออกใหม่มาเป็นตัว sculpting ก็คือเป็นเฉดสีที่ใช้ในการ contour ใบหน้านั่นเองนะคะสำหรับ brush ของเขานะคะเขาก็ทำออกมาเป็นสีสีเลยอันนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะมีโทนครบมากๆนะคะแต่ละอันเนี่ยมีการใส่ไฮไลท์ลงไปในตัว brush ด้วยมันก็เป็นการเล่น แสงเล่นสีนิดนึง ส่วนของเจ้าตัว Sculpting ที่มาเป็น 3D เนี่ยสำหรับตัวนี้มันก็จะมาโฟกัสในส่วนของการคัดหน้า contour หน้านั่นเองนะคะ เขาก็จะมาเป็นสีหลุมอีกเหมือนกัน มีไฮไลท์2เฉดนะคะ แล้วก็เจ้าตัว contour แล้วก็มีแบบปน contour brush อีกอันหนึ่ง โดยอย่างแรกที่เมย์จะใช้นะคะ ตัว basic ก็คือเจ้าตัวสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ที่จะใช้ในการ contour ทั้งหน้านะ ซึ่งสำหรับตัวนี้เมย์ชอบมากเลยนะทุกคน คือมันเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้เข้มมากนะ มี undertone เหลืองนิดนึง แต่ก็มีความ ashy นิดๆ ก็จะใช้ง่ายในผิวคนไทย เนื้อดีมากตัวนี้เมย์ลองใช้มาสักพัก นี่ ตำแหน่งที่จะลงก็คือข้างแก้ม อันนี้เมย์ก็ไม่ได้ contour หน้าตัวเองมานานแล้วทุกคน เพราะว่าไม่ได้ออกงาน ไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่เอามาลองเล่นให้ดูเนี่ย จริงๆมันช่วยได้เยอะมากเลยนะสำหรับใครที่มีแก้มนะคะ การ contour บริเวณกรอบหน้า ก็คือช่วยได้มาก อย่างตำแหน่งที่เมย์จะ contour ของเมย์ก็จะเป็นโซนนี้เนื่องจากว่าเป็นคนมีแก้มนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันยุคนี้บางทีก็ light บริเวณกรอบหน้าลงมาด้านข้างถ้าใครที่หน้าค่อนข้างกลมมาก อยากให้มันดูรีหน่อยก็ contour ส่วนนี้นึกออกใช่ปะแต่ถ้าใครที่แบบมีแก้มเยอะๆอยากให้มันดูมี cheekbone ดูมีกราม ดูมีอะไรขึ้นมาเป็นแบบโครงหน้าชัดๆนะคะ ก็เน้นบริเวณใต้โหนกแก้ม คือสำหรับเมย์อะสีของ DDC อันเนี้ยมันใช้ง่ายไม่ได้ต้องหนักมือมาก เมย์ก็จะเปลี่ยนแปรงนะไปใช้แปรงที่กลมมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นานแล้วฮอลิก้าฮอลิก้านะทุกคน นานแล้ว แต่มันเป็นอันที่เมย์ชอบใช้ contour จมูกมากนะคะ นี่ ขึ้นเลยอะ ไม่ได้ contour จมูกมานานมาก ไม่ได้เล่น part นี้มาสักระยะแล้วอะ แมบมาสักพักนึง อย่างใครที่หน้าสองข้างไม่เท่ากันเหมือนเมย์นะ จริงๆ contour ก็ช่วยได้นะ ถ้าเราลงฝั่งที่กรามของเมย์เนี่ยฝั่งเนี้ยกรามมันมีความแบบนูนมากกว่า ตัวนี้กรามมันยุบหุบเข้าไปนะคะ แล้วก็แอบลงตรงนี้นิดนึง เป็นการ light พราง ใช้ได้อีกอย่างนะคะก็คือบริเวณเปลือกตาสำหรับใครที่อยากจะ contour หรือคัดเบ้าสร้างมิติบริเวณกระบอกตาให้มันชัดขึ้นนะ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอีกเหมือนกันให้มันเล็กลงนะคะ ใช้ในการคัดเบ้าอาจจะเทียบให้ดูเมื่อกี้เมไลดั้งด้วยอันนี้ใช่ปะแต่ตัวนี้ก็จะมีผู้ที่เล็กลงแบบนี้นะคะ บริเวณช่วงหางตา เห็นป่ะถ้าเทียบกับข้างนี้ตัวฝั่งนี้ก็จะมีมิติขึ้นมาทันที ปกติเราคัดเบ้าเราจะใช้เป็นแบบ eyeshadow โดยเฉพาะใช่ปะ แต่พอเราใช้ contour มันก็จะให้ การไล้เงาที่ดูไม่ทึบมากดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ต่อมานะคะ สีที่เมย์จะลองใช้ใน palette เขาก็คือเป็นตัวข้างๆกันตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือน blush contour ทุกคนสี natural นะคะ ตัวนี้มันจะคล้ายๆสีเนื้อ แต่ว่ามี undertone ติดชมพูนิดนึง เติมบริเวณช่วงแก้มให้มันดูมี flush ดูระเรื่อขึ้นมา แต่ว่าสีนี้มันจะไม่ใช่สีที่เด่นมาก เดี๋ยวลองลงให้ดู คือสำหรับใครที่อยากได้ความเป็นแบบธรรมชาติ ดูมีความเจือสีนิดๆนะคะ ตัวนี้ก็คือได้เลย อันนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะใน palette contour ของแบรนด์อื่นๆนะ เมย์ก็รู้สึกน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับไฮไลท์เนี่ยเขามีออกมา2เฉดสีนะคะ เมย์ Amazing มาก มองใน palette มันคล้ายๆกันนะทุกคน แต่ว่าประกายของมันเนี่ยต่างกันมากๆเลยนะคะ เนื้อไฮไลท์เขาอ่ะไม่ทึบนะ เป็นเนื้อที่ see through นะ เห็นเนื้อผิวได้เลย คือถ้าเนี่ยเมย์หลบไปอีกแสงหนึ่งอ่ะ มันก็จะแทบเป็นเหมือนเนื้อเดียวกับผิวเลยนะ แต่พอแบบ turn ให้หาแสงแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นประกายที่เด่นชัดมากๆนะ อย่างตัวล่างเนี่ย อันนี้คือ Twinkle Twinkle มันจะเป็นเนื้อสีแชมเปญที่มีแบบ shimmer สีทองทอง คือเป็นความเงาที่ดูมีแบบ undertone เหลืองนิดๆ แต่ไม่ได้เหลืองจ๋ามากนะคะ ก็จะเป็นโทนที่นัวๆ ให้ความพุ่ง แต่ว่ายังดูเป็น undertone ผิวธรรมชาติอยู่ ส่วน Glisten เนี่ยมันจะมีความสว่างมากกว่า มีติดประกายสีเงินนะ ซึ่งมันก็จะทำให้ความพุ่งมันพุ่งมากๆในอย่างที่ทุกคนเห็น ใช้ได้2เลเวลสำหรับเมย์ก็รู้สึกว่าหุ้ยมันใช้ได้2เลเวลแล้วเนื้อมันไม่ได้ทึบมาก เป็นเนื้อที่ลงแล้วยังคงเห็นพื้นผิวว่าอยากให้ลองไปปาดกันดู มันยังเป็นความเป็นผิวและแนบไปกับผิวมากๆเลยนะ มันเหมือนเราไฮไลท์2 step อะทุกคนลงสีนัวๆก่อน แล้วไอ้ตรงปลาย top สุดที่เราอยากให้มันเงาที่สุดเราใช้ไอ้เจ้าตัวชื่ออะไร Glisten ลงให้มันพุ่งที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ จะใช้ตัว Twinkle ก่อนนะ แปรงตัวนี้เป็น Picasso Pony นะคะ เบอร์ 14 อันนี้ก็ว่าพุ่งมากแล้ว เดี๋ยวเราลงให้จบก่อน ทีนี้ถ้าอยากให้พุ่งแบบโดดๆ อย่างเช่นปลายจมูกนะคะ หรือว่าช่วงปลายคาง หรือว่าบริเวณ cupid bow ตรงนี้ Glisten นะคะ ตัวนี้ใช้ไม่เยอะมาก ตำแหน่งก็คือนิดเดียว แค่เนี้ย คืออยากให้เห็นของจริงมากว่าแบบ คือตัวนี้เป็นเหมือนตัว touch up ตัวสุดท้ายอะที่อยากให้แบบทิปตรงไหนที่มันพุ่งที่สุดอะก็คือนิดนึง choice สีดีมาก อันเนี้ยเป็นไฮไลท์2ตัวที่ใช้แล้วมันไล่ระดับเลเวลความพุ่งได้สวย แอบเติมสีสันนิดนึงเนื่องจากตอนนี้ contour ค่อนข้างแน่นมากแล้ว สีที่เมย์ชอบใช้ประจำเนี่ยก็จะมีตัว Smoke Copper กับตัว Sunrise นะคะสองสีนี้ปัดผสมกัน เนื่องจากว่าสีแดงตรงนี้มันค่อนข้างเด่นนิดนึงนะ เมย์ก็กลัวมันจะโอเวอร์ไปนะคะ ก็จะ light ช่วงใต้ไฮไลท์ในส่วนของเปลือกตานะคะ เมย์อยากเล่นสีนิดนึงให้มันดูมีสีสันมากขึ้นกว่านี้ จริงๆสามารถใช้เจ้าตัว blush on ของเขาลงได้นะ แต่ว่าวันนี้เมย์ไม่ได้อยากให้ลุคมันดูแดงมากนะคะ ก็เลยจะใช้ครีม shadow ของ Bobbi Brown 2 สีนะคะ สีแรกเป็นสี Golden Pink แล้วก็สีที่ 2 คือ Mountain Bronze นะคะ Golden Pink นะคะ ลงช่วงหัวตาจนถึงกลางตานิดนึงแบบนี้ สีนี้สวยมากทุกคน สวยมาก ส่วนของ Molten Bronze เนี่ยนะคะ เมย์ก็จะลงใกล้ๆกับ contour ที่เมย์ใช้ของ DDC เมื่อกี้ไป แต่ว่าตัวนี้คือ top ให้มันแบบมีประกายที่แน่นและทึบขึ้นนิดนึงนะ วันนี้เมย์ใส่คอนแทคเลนส์สีออกเขียวๆด้วยนะ ลุคโทนธรรมชาติแบบนี้กับคอนแทคเลนส์ออกสีเขียวๆเนี่ย เข้ากันได้ดีมาก ในส่วนของหัวตานะคะ เมย์ก็จะกลับมาใช้ตัว DDC ที่เป็น Sculpting สีนี้ พุ่งเหลา ขอใช้คำว่าพุ่งเหลา Glass 10 นะคะ ตัวนี้ตรงนี้เลยนี่ หัวตาที่เป็นแบบพอยต์ตรงนี้แค่นี้เลย อันนี้ยิ่งกว่าพุ่งเหลาอีกสำหรับ liner นะคะ วันนี้เมย์จะใช้เป็น eyeshadow เนื้อ matte สีน้ำตาลนะคะ โดยที่เราจะใช้ของ 4U2 เบอร์ 6 นะคะ สี Woods ตัวนี้ สีที่เมย์ใช้ก็คือตรงนี้นั่นเอง หลังๆมาเนี้ยเมย์ไม่ค่อยได้ใช้อายไลเนอร์แบบดินสอเท่าไหร่ แต่ว่าเมย์จะใช้พวก eyeshadow สี pigment แน่นๆ แบบนี้ในการเขียนหางตานิดนึงให้มันดูมีมิตินะคะ แต่ว่าไม่เน้นความติดทนมาก เน้นแบบดูให้มัน soft ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เมย์ต่อหางตาอย่างเดียวเลยนะทุกคน ให้มันดูยาวออกไปนิดนึง ไม่นิดแล้วเนี่ย <laughs> ยุคนี้เขาฮิต ใช้คำว่ายุคนี้ ดูแบบดูเอจทันทีนะคะ เขานิยมแบบให้ตามันดูกว้างขึ้นนะ ไม่ได้นิยมความกลมโตมากนะคะ เป็นการแบบขยายช่วงหางตานะคะ ให้มันดูแบบยาวออกไป ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่า มาถึงในส่วนของสีลิปบ้างนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับเจ้าตัว lip balm lip oil ของเราเนี่ยแหละนะคะ ก็คือ Bia BBIA นั่นเองนะคะ เราจะเรียกไปอย่างนี้เราไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเบียร์หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นเบียร์นะคะ คือแบรนด์นี้เขาดังเรื่องของจิ้มจุ่ม matte เมย์เห็นมาหลายรุ่นมากแล้ว แต่ว่ารุ่นที่เมย์สอยมาเนี้ยเป็น volume 8 เมย์ไม่รู้ว่าความต่างของมันคือยังไงนะ เพราะว่ามันออกมาหลาย volume มากนะคะ แต่ที่ถูกใจก็คือสี เนื่องจากว่ามันเป็นสีที่มีความน้ำตาลและมีความ base สูงมาก หลายคนถ้าดูคลิปที่แล้วที่เมย์รีวิวตัวศรีจันทร์ที่เป็น personal color ไปนะคะ ลุควันนี้ก็จะเป็น personal color อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เป็นโทนที่เหมาะกับ undertone ของเมย์หรือ personal color ของเมย์ที่เป็น autumn อะนะ มันเป็นความบังเอิญบวกกับความอินช่วงนี้ด้วยก็เลยออกมาเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้นะ eyeshadow เอย blush เอยทุกอย่างเอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้ก็เลยจะออกมาเป็นโทนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเช็ดลิปมันออกก่อนนิดนึงแล้วกัน ผ่านมาน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆไอ้ที่เป็นขุยๆก็คือหลุดออกมาหมดเลย เขาจะทิ้งความหนืดหนืดหนืดไว้นิดนึงไม่ได้เป็นลิปมันที่ ลื่นปากมากสำหรับสีที่เมย์จะใช้เนี่ยก็จะมี2สีนะคะเบอร์34กับเบอร์38นะเราจะใช้เบอร์34ก่อนมันจะออกมาเป็นเนื้อมูสเนื้อเขาจะไม่ได้แน่นปักตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงนะคะเจือๆระเรื่อระเรื่อแบบนี้ก่อนแต่สามารถบิ้วเพิ่มทาเพิ่มได้จะเห็นได้เลยว่าถ้าสวอชเนี่ยมันจะไม่ได้แน่นปักตั้งแต่ครั้งแรกถ้าใครชอบเบอร์ลิปตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อยๆเติมค่อยๆทาแล้วก็ปรับสีได้ค่อนข้างง่ายนะคะไม่ได้แน่นจนเกินไปเนื้อมันเข้มแบบนี้เลยแต่ว่ามันไล่ได้ soft มากนะคะ อันเนี้ยทา over ได้เลยคือทาให้มันเลยออกมา สีเขาสวยมากทุกคนมันเป็น beige ที่ไม่ได้ออกส้ม undertone แดงๆนะคะเป็นน้ำตาลเบจเป็นสีเนื้อที่เข้มขึ้นอะตัวเนี้ยคือได้เลยแล้วก็นุ่มลื่นปากมากนะคะแต่ว่าต้อง layer มันสักนิดนึงเล่นกับมันสักนิดนึงความสีเข้มของเขามันก็จะไล่มิติ จริงๆเมย์เหลือหนังลอกๆบริเวณริมฝีปากอยู่นะแต่ว่าตัวนี้มันเบลอทำให้ไม่เห็นความแห้งกรังมากนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแห้งปาก โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุควันนี้นะคะก็จะได้ออกมาเป็นโทน autumn ประมาณนี้นะคะก็ยังคงมีความอิงกับ personal color บังเอิญว่ามันเป็นเฉดสีที่ช่วงนี้เมย์ชอบใช้แล้วก็เป็น personal color ของเมย์พอดีนะคะก็เลยออกมาเป็นลุคแบบวันนี้นั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเพราะว่าไม่ได้ทำเป็นแบบ makeup tutorial ที่มานั่งคุยกันทุก step แบบนี้มานานมากๆแล้วเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นการอัปเดต item ที่ชอบไปด้วยนะคะพร้อมกับ item ที่ได้ลองใหม่ๆซึ่งส่วนตัวเมย์ก็คือ happy กับทุกตัวที่ใช้วันนี้เลยนะโดยเฉพาะ2สิ่งนี้ มันคือแบบมันคือดีมากจริงๆมีความประทับใจมากเพราะว่าเฉดสีของ contour แล้วก็เฉดสีของตัว contour brush แล้วก็ไฮไลท์ทั้ง2ตัวมันเป็นอันที่ครบจบในอันเดียวได้ดีมากส่วนตัวเมย์ไม่ได้ contour แน่นๆแบบนี้มาก็นานแล้วเหมือนกันนะคะทำให้เห็นเลยว่าอุ๊ยจริงๆเราก็ แต่งเต็มได้นี่หว่า เพราะก่อนหน้านี้ลืมตัวไปสักระยะหนึ่งเลยอะแทบจะรู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าแน่นๆไม่ได้แล้วอะมันเหมือนกับมือมันเบาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมานั่งตั้งใจแต่งอีกทีนึงก็รู้สึกว่า มันก็ได้อยู่ ส่วนของลิปเนี่ยมันมีความสีสวยอะทุกคนสำหรับความติดทนนะคะสำหรับลิปรุ่นนี้บอกเลยว่าทนนะคือถ้าเทียบกับเนื้อที่มันดูมีความมูสความลื่นแล้วก็ไม่ได้หนักปากอะไรนะคะแต่ถ้าลองเช็ดอะหลังจากที่รอให้เขาเซ็ตตัวคือเช็ดถูๆเนี่ยออกยากมากนะแล้วเมย์ก็เคยทาไปข้างนอกอะคือระหว่างวันก็คือติดทนได้ดีมากๆถ้าไม่ได้กินอะไรที่มันเยิ้มมากๆนะคะมันไม่ได้เน้นหนังปากที่มันแบบ crack ๆอะมันช่วยเบลอและทำให้ทุกอย่างมันดู blend กันมากขึ้นนะคะส่วนตัวเมย์ก็เลย happy มากเพราะว่าหน้าเรามันไม่ได้อยู่ใน condition ที่ดีที่สุด perfect ที่สุดเลยอย่างเงี้ยสิวเสวอะไรก็มีนะคะออกมาเป็นแบบนี้ก็ถือว่า happy มากๆเนื่องจากไม่ได้แต่งเต็มมานานมากเลยทุกคนคอนแทคเลนส์ก็ใส่ ตาเตอหวังว่าทุกคนจะ enjoy กันสำหรับคลิปนี้ละกันนะคะใครชอบ item ตัวไหนนะหรือว่ามีอันไหนมาแชร์กันนะคะก็บอกได้หรือว่าใครได้ลอง cushion แล้วได้ลองตัวนี้แล้วอะไรยังไง feedback พูดคุยกับเมย์ได้เลยนะเมย์ก็อยากเห็นว่าทุกคนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ happy กับทุกสิ่งที่ใช้แต่งวันนี้มากเลยก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะแล้วก็ใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะหรือว่าจะลองไปลองที่ช็อปก็ได้แต่ช่วงนี้ไปช็อปไม่ได้ก็ดูมันหน้าเมย์ก็ได้นะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย